สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้ก็อยู่ตรง ตลาดกองเจ้านะครับแยกสุวินทวงศ์นะครับก็อยู่ พาเพื่อนๆไปเดินชมเดินเที่ยวตลาด นัดนะครับวันนี้ตลาดใหญ่นะครับ วันอาทิตย์เนาะวันนี้ตลาดใหญ่ โอเคเรา ตรงนี้ณวันนี้เศรษฐกิจนะครับความเจริญตรงตลาดกองเจ้านะครับตรงบ้านป๋าจอร์จอินดี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ แบงค์สี่ห้าแบงค์นี้ อยู่ครบเลยฮะ โอเคเราเข้ามา โอเคเดี๋ยวเราเดินต่อ โอ้เสื้อฝั่งนี้ขายดี คนเยอะเลย นี่โซนนี้ก็เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้า เอ๊ของ gift shop ของใช้ รีวิวให้เพื่อนๆดู มุมนาฬิกา รองเท้า รองเท้า มุมเสื้อ มุมเสื้อเด็ก ชุดเล็กชุดใหญ่ ราคาถูกๆโอเค คนเริ่มออกมาใช้จ่ายแล้ว เสื้อผ้า เด็กๆ โอเค โซนนาฬิกากระเป๋า ช็อป โอเคเราเดินเรื่อยๆตรงนี้ยังอยู่ซอย เสื้อผ้า ซอยเสื้อผ้า นี่มุม กรอบโทรศัพท์ มุมกรอบโทรศัพท์ วัยรุ่นวัยรุ่น ใส่ซิมเปลี่ยนซิมด้วย ร้านแฟชั่น ตัวละร้อย โอเคเนาะกางเกงถูก กางเกง
เสื้อในสามห้าสามตัวร้อยกางเกงใน
เราดูกางเกงในหน่อย
ห้าบาทกางเกงในผู้ชายยี่สิบบาทกางเกงในผู้ชายยี่สิบ
นี่มุมสร้อย มุมสร้อย สวยๆ อ่ะเราเดินต่อ เสื้อในตัวละ โอเค เรามาฝั่งซอยอีกฝั่งแล้ว คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดินหลายๆมุม อ่ะมาดูผักบ้างตรงนี้ผักเดี๋ยวซื้อผัก ซื้อผักกลับบ้าน โอ้ผักมุมผัก โอเค มีมุมขนมขนม ลูกละสิบบาท ครับ โอเค มุมผักมุมผัก มาละมีบ่ครับได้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 อ่ะดูเรื่อยๆ กุ้งกุ้งขาว จานละร้อย จานละร้อย แยกเป็นไซส์เลย ปลาหมึกกุ้ง โอ้ นี่ ทางปลาหมึก <coughs> มีขนมเยอะแยะเลย
คุณพี่รับแบบไหนสั่งได้เลยนะครับ
ครับผม โอเคข้าวมันไก่ฝั่งนี้ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ ครับผมไข่ไก่ไข่ไก่คนให้ความสนใจไหม ไข่ไก่ เดี๋ยวเราซื้อผัก นี่ไงเจอแล้วมาละ เจอแล้ว มะม่วง โอเค จานเท่าไหร่จ๊ะ สิบบาทเนาะกรอบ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 
กินดิบเลย
โอเคจานนึง ล่วงไปแล้วลูกไม่เป็นไรครับผมโอเค แนวเนื้อย่าง แนวเนื้อย่าง คนเดินเยอะมาก แนวเนื้อย่าง ครับหลากหลาย โอเค คนเยอะมากคนเยอะมาก
อะไรเดีย
หวานหรือเปรี้ยว
จะกินแบบไหนอ่ะ
มันมันมีมันอันไหนมัน
อ่าลองกินตัวนี้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแบบเปรี้ยวหวานมันเอา
นี่นี่ตัวนี้เปรี้ยวหวานมัน
เอาสี่ลูกป่ะ ขายยังไงไม่รู้เนี่ย
โลละสี่สิบ
สี่ลูกอ่ะ หวานมันเนาะ
อ้าวหวานมันที่ไม่โกหก
โอเคโอเคโอเคอ่ะ
อ่ะ
เราอุดหนุนป้ากันมะม่วง
ชิมดูดิว่าเป็นยังข้าว
เอาสี่ลูกป้านี่มุมนี้ปลาขายปลา
อันนี้กินไม่ กินโอเคเลยอ่ะ อ่าลูกใหญ่ๆให้เลยด้วย
โอ้โหคนเยอะมากเลยวันนี้โอ
ม่วงมันทั้งนั้นเลยนะ สิบ้บาทจ้ะ
คนอะไรมันเยอะอย่างนี้
สิบจ้ะ
มองมุมมุม โอ้
มัน อ้าว
มุมนี้ปลาขายปลา เออ
เอาอย่างนี้ก็ได้
โอเค มุมขายปลาอ่ะเราเดินต่อ ได้อะไรบ้างเนาะกลับบ้าน หมูป่าครับ หมูป่า โอเคหมูป่าโลร้อยเก้าสิบตอนนี้หมูแพงด้วย แพง
ร้อยเก้าสิบบาทจ้า
โอเคครับ มีน้ำมีเยอะแยะเลย ไปเดินซอยไหนดีเนี่ย คนเยอะมาก ขออนุญาตถ่ายกบหน่อยครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ยำกบยำกบ ปลาซาบะ ปลาซาบะ โอ้สวยสวย สวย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  โอ้เราเดินมุมไหนดีเนี่ย โอเคเราขอเดินมุมนี้แล้วกัน ซื้ออะไร กับแก้มหน่อยนะ เอ๊ะกับแก้มหน่อย กับแก้มอะไรดีเนาะ โอเค อ่ะ ถือ
ได้ไม่เผ็ดครับอันนี้
ถือไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้ กล่องเท่าไหร่เอ่ย
กล่องยี่สิบบาทครับ
กล่องยี่สิบบาทโอเคเอาไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ดสองกล่อง
ครับ
ใช่ไหมโอเคไม่เผ็ดสองกล่อง
ไม่เผ็ดสองกล่อง
น้ำพริก น้ำพริก เอาน้ำพริกอะไรดี น้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดง น้ำพริกปลาย่าง แมงดา ปลาร้าสับผัด อันไหนเผ็ดนะเผ็ดอันไหน ต้อง เผ็ดด้านหลังเลยนะ แมงดา ปลาเผาเอาอันไหนดีเนาะ ปลาร้าสับ ปลาร้าสับ สุกไหมสุกไหมปลาร้า โอเคเอาปลาร้าเอาปลาร้าปลาร้านี่มีผักพร้อมมีผักพร้อมด้วย ผัก ผักพร้อมเลยผักพร้อมเลยเอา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 แต่ปลาร้าแต่จ้ะฮะ เดินไม่ไหว อ่ะมุมนี้มุมขนม มุมขนม โอเคคนเยอะมากคนเยอะคนเยอะ ขนมจีน ขนมจีนเอ มีขนมจีน ขนมจีนราคาไม่แพง ครับผม เด็กเดี๋ยวคุณแม่คุณแม่เอาผักก่อนเดี๋ยวเดินอีกรอบเดี๋ยวโอเค เยอะเยอะเยอะอันนี้ ปลาปลา ปลาทอด ปลาทอด ครับผมปลาทอดปลาเผา เอ๊ะคนเยอะคนเยอะ คนเยอะมากคนเยอะมาก อ่ะ แนวชาบูแนวชาบู ย่างเผาไก่สับ ไก่พะโล้เป็ดพะโล้ เอ๊ะเครื่องในวะเนี่ย เดี๋ยวเดินอีกรอบ ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว โอเค วุ้นเส้น วุ้นเส้นไม่เปรี้ยวอ่ะไหน ไม่เปรี้ยวไม้เท่าไหร่จ๊ะ ไม้ยี่สิบอ่ะเอาสองไม้สองไม้ สองไม้สองไม้ โอเครีวิวรีวิวตลาดหน่อย อืม คนเยอะมากคนเยอะมากเลยสองไม้ไอ้สองไม้เลยจ้ะ โอเคเราได้กับแก้มแล้ว โอเคเราเดินต่อเดินต่อ ฝั่งนี้ปลาเผาฝั่งนี้ปลาเป็น ปลาเป็น เดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆของเต็มแล้ว คนเยอะคนเยอะ โอเค หัวปลา หัวปลา โอ้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่ะ ใบกระท่อม ใบกระท่อมโลละ สี่ร้อยห้าสิบ โอ้ใบกระท่อมสดๆเลยครับผม โอเค อ่ะเราเดินต่อเดินต่อคนเยอะมาก โอ้คนเยอะคนเยอะเชิญครับเชิญครับ โอ้ ของกินเพียบเลย แนวไก่ แนวยำ เอาตรงไหนดีนี่ รถถังแมงไหมมีหมด โอ้อาหารแปลกๆโอ้ อ่ะเราเดินอีกซอย นี่ เราได้ผักละ นี่แนวซูชิ แนวซูชิ อืม แนวปิ้งแนวย่าง โอ้ตรง แนวบาร์บีคิวบาร์บีคิวหมาล่า โอ้ คนเยอะคนเยอะ ประชากรเยอะจริงๆไม่ธรรมดาตลาดของเจ้าเนี่ย โอ้ อ่ะรีวิวให้เพื่อนๆดูตลาดไปเรื่อยๆ นี่แบบ เต้าหู้เต้าหู้ ต้มเลือดหมูนี่ หลากหลายจริงๆต้มยำปลาหัวปลาต้มยำหัวปลา มีโอ้โหคนเยอะมากคนเยอะมาก โอ้ นี่พิซซ่าพิซซ่า โอ้เดี๋ยวเราไปหามุมยำ โอ้ โอ้ กับข้าวอ่ะนี่หมูหมู หมูเนื้อแดงหมูเนื้อแดงโอเคแม่ค้านี่มีหมูหมู ผัก ขนมจีบ มุมนี้ โอ้โหคนเยอะมากคนเยอะมาก อืม เหลืออีกซอย โอ้ แนวเส้นนี้ก็จะเป็นพวกแนวกุ้งแนว อาหารทะเล อาหารทะเลแนวกุ้ง แนวปลาหมึก โอเค เออเราซื้อ หมาลาหมาลา โอเค ขนม มะขามอ่ะมะขามมะขามแช่อิ่ม ของกินเยอะ ปูดอง ปูดอง มุมนู้นหอยแครง เอ๊ะเราก็ ซื้อมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไก่ใต้น้ำอ่ะ เออ ผัดเผ็ดแนวนี้เป็นยำแซ่บ จัดร้านสวย แนวแซ่บ อ่ะเรามาเส้นเอกอีกแล้วคนเยอะมากเส้นนี้ โอ้เดินยังไม่จบเลย ไม่ธรรมดาตลาด นัดสุวินทวงศ์มุมขนม หลากหลายเลย อีกฝั่งก็จะเป็น ถนนในซอย ด้านหลัง โอเค อ่ะเราอีกซอยหนึ่ง อีกซอยเดี๋ยวเราออกแล้วนะครับอ้อมไปด้านหลัง โอเคฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู หมู หมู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  โอเคแรกแบบนี้เลยอ่ะปลาทู ปลาทูก็มี เอ แนวผักอ่ะนี่เรามาถัดไปอีกซอยนึง อืม โอเครีวิวให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศของตลาด ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้ โอเคไข่ไก่เก้าสิบห้าเสร็จละ มุมผัก หลากหลายหลากหลาย โอ้ ตรงไหนยังไม่เดินเนาะ ที่ปลา ปลาปลาจวดอ่ะ ปลาหางเหลือง ปลาหมึกฝั่งโน้น กะหรี่ปั๊บลูกเล็กๆ ผู้ชายขายยำ อืม โอเค นะเราก็รีวิวหลายๆมุมเนี่ยอืม โอ้ อืม ซื้อมา เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ปลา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 ตากลม เออนะครับก็ไม่แพงราคา อ่ะเดินต่อเดินต่อ รีวิวตลาดนัด อืม เยอะจริงๆอืมแนวไส้กรอกก็มี แนวปิ้งแนวย่าง ผลไม้ ผักสด ซูชิแนวญี่ปุ่นมีหมดมีหมดคนเยอะแยะเลย โอ้ โอ้ เดี๋ยวเราไปหา แนวแกงดีกว่า เมื่อกี้เรายังไม่ได้เข้า ซอยไหนเนาะ ซอย
ถามกันหน่อยนะครับ
ซอยนี้ซอยนี้ ของกินอยู่อยู่ซอยนี้
อย่าปล่อยพ่อค้าแม่ค้าลอยนวลนะครับ
โอเคแนว
มันเหงานะครับ
สเต็ก แนวสเต็ก โอเค
เดินเข้าไปหน่อยนะครับทางในโดมนะครับในโดมก็เดินได้นะครับร่มเย็นเป็นสุข
โอเค อืม
ครับ
แนวปลาเค็ม
ครับ อาลุงอ้วนครับ
โอเค ไก่ต้มไก่ต้มที่ไก่ต้มแนวอีสาน
เดี๋ยวจะไปย้ายไฟ
ไก่ข้าว อ่ะเออ
เดี๋ยวมาใหม่ ได้ครับ
ปัดป่าเมืองเกินร้อย
เดี๋ยวเช่าพระใส่กรอบครับ
เอาดีเนาะเอาแนว
นี่มาแล้วครับมาแล้ว
หลากหลายมาก โอเคเอาแนวไหนดีเนาะ ปลา ปลาดุก ปลาดุกปลาไหล
ข้าวเปล่าก็มีขายนะครับสองถ้วยห้าบาทสี่ถ้วยสิบบาทมีทั้งข้าวธรรมดาข้าวหอมมะลิและก็ข้าวเหนียวนะครับ นะครับบริการทุกระดับประทับใจไม่ต้องเกรงใจนะครับว่าก่อนซื้อแต่ข้าวเปล่าก็ไม่ขาย
เอา นิดหนึ่งนะฮะ ครับผมโอเค เรา เดินต่อเดินต่อโอ้ยคนเยอะคนเยอะ โอ้ อะ เมื่อกี้เรามารีวิวลุงเขาทำปลามุมนี้ ปลา ช่อนแดดเดียวปลานิลแดดเดียว ปลาสวยๆ โอเคทำกันสดๆเลยแล่กันสดๆเลยครับ แล่ปลา อ่ะโอเคใหญ่อย่างเงี้ยแหละ โอ้ สามตัวโล โอ้ยสามตัวโลประมาณจะเดินกลับแล้ว นะครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับตลาดนัดของเจ้า คนเยอะมากเพื่อนๆดูบรรยากาศ โอเคในซุ้มนี้เรายังไม่ได้เดิน ซุ้มนี้ยังไม่ได้เดินนะครับขายเสื้อผ้า อืมเดี๋ยวเราเดินทะลุไปที่รถ นะครับเราเราเดินตรงเลย โอเค เราก็ ฝั่งนี้ ก็จะเป็น คูหา อืม โอเค อ่ะ โอเคเราก็รีวิวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับคนเยอะมาก อ่ะ โอ้หลากหลายหลากหลาย แนวเสื้อผ้าเยอะแยะเลยโอ้ โอ้ โอเค โอเคเมื่อกี้เราตั้งต้นมุมนี้ ต้นไม้เราเดินกลับละ โอเค ครับไอ้คน สแกน โอเค ของมาเยอะแยะเลย มีกันเยอะแยะ โอเคนี่นะฮะตลาดเมื่อกี้ที่เราเข้ามาซื้อของ โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ความเจริญขนาดไหนนะครับดูโอ้ยพลุกพล่านด้วยประชากรนะครับก็จะมี เอ็ม โอ ยู นะครับบริษัท เยอะ ก็จะมีเอ่อคนต่างต่างต่างชาติเนาะ พม่ากัมพูชามากินในตลาดก็เยอะอยู่ โอเคเราก็เป้าหมายจะกลับบ้านแล้วครับ โอเค รถจะเยอะหน่อย มอไซค์จอด ระเบียง ทะแยงขอบถนนเลยนะฮะ โอเคก็รีวิวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะฮะ ฝั่งขวา เมื่อกี้เรารีวิวก็จะเป็นโซนอาคารพันดีเป็นเป็น พาณิชย์ ชั้นเดียวทำไว้สำหรับค้าขาย โอเคเราก็จะ ออก ไปถนนใหญ่ละนะครับก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความ ดูนะครับนี่ฝั่งตลาดเมื่อกี้ที่เราเข้าไปนะฮะ ซอย โอเค ก็ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะครับตลาดกลองเจ้าตลาดฉิม วันอาทิตย์นี่ถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับหลายๆตลาดก็จะยุบมารวมพลกันที่นี่ โอเคครับรีวิวโดยป๋าจอร์จอินดี้สวัสดีครับผม